ก็รู้สึกว่าหนาวสั่นนะครับ เพราะว่าเราไม่คุ้นเคยเนาะ <laughs> เคยไปอยู่ทุ่งนาเนาะ <laughs> วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่พวกเราได้มาร่วมประชุมกันที่ห้องประชุมวันนี้ และผมก็รู้สึกดีใจที่ภาคภูมิใจที่ท่าน องค์ปู่องค์ย่านะครับ ได้ อนุญาตให้ นำเรียนประวัติบางประการเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นกรณีตัวอย่างให้แก่พวกเราได้ รับทราบนะครับ จากนิดหนึ่งนะครับ กับผมเอง เป็นดาวเทียมมาตั้งแต่กำเนิดนะครับ ชื่อว่านายดาวเทียมหรือเด็กชายดาวเทียมบุริมาศ ตั้งแต่ วันที่ 16 กันยายน 2501 นะครับ เพราะปีนั้นเป็นปีที่ ถูกปล่อยดาวเทียมดวงแรกนะครับ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอะไรนี่แหละนะครับ เขาปล่อยดาวเทียมดวงแรก คุณพ่อก็เลย กำหนดชื่อให้ชื่อเด็กชายดาวเทียมมาตั้งแต่บัดนั้น นะครับ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้เลย เพราะว่า ครั้งตอนเป็นนักเรียนก็เคยไปเรียนอยู่ที่ หลายโรงเรียนนะครับ หลายสถาบันก็เลย ไปขอเปลี่ยนชื่อ แต่เขาไม่ให้เปลี่ยน ทำไมถึงอยากเปลี่ยนชื่อ ก็เพราะว่า เพื่อนเพื่อนเขาร้องเรียนนะครับ เวลาไปเรียนหนังสือนี่ก็ รองเท้าฟองน้ำตาดาวเทียมนะครับ สมัยช่วงนั้นมันรองเท้าเยอะเนาะ รองเท้าดาวเทียมนี่เยอะ และคนใช้เยอะนะครับ และมันก็ทนทานแล้วก็มีเพลง เขาก็ร้องเพลงนั้นล้อเลียนผม ผมก็เลย โมโหนึกอยากเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็เข้าไปที่สำนักทะเบียน แต่เขาไม่ยอมให้เปลี่ยนครับ เป็นเรื่องที่แปลกจริงๆ เขาบอกว่าจะเปลี่ยนทำไม เขาถามอย่างนี้เลย ถามแบบโมโหนะครับ แบบมีอารมณ์ ผมก็เลยไม่กล้าพูด ไม่รู้จะบอกเหตุผลเขายังไงนะครับ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนตั้งทุกวันนี้นะครับ ก็ได้ชื่อนั้นมาตั้งแต่ แรกเกิดเลย จะเปลี่ยนไปยังไงก็ไม่ได้ คุณพ่อก็ยังย้ำอีกว่า ถ้ามึงจะเปลี่ยน มึงเปลี่ยนนามสกุลด้วยนะ นี่พอวางสิ <laughs> แต่มึงจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลพร้อมเด้อ <laughs> ก็เลยไม่กล้าเปลี่ยนนะครับ ถูกสั่งมาเป็นดาวเทียมโดยเฉพาะ ก็เลย พอมาถึงช่วงนี้เราได้รับคำปรารภจากองค์ปู่ว่า ดาวเทียมถูกสั่งมาปฏิบัติหน้าที่ ก็คงจะเป็นเรื่องจริงตามที่ท่านพูดนะครับ ตามที่ท่านให้โอวาทธรรมแก่พวกเรานะครับ ก็รู้สึกยินดี ที่ได้มีโอกาสเป็น ผู้นำระดับโลกนะครับ พวกเราทุกท่านก็คงจะภูมิใจนะครับ ประวัติที่เป็นมานี่ก็เป็นแม่ทองคำเป็นพาไปนะครับ เขาจะเป็นคนสั่ง เขาก็ได้ขับรถแต่ว่าเขาสั่ง แรกก็ไปอุบลนะครับ ไม่เคยขับรถไปทางไกลนะครับ มีเพิ่งไปกราบไหว้องค์ปู่นี่แหละ ที่ได้ขับรถทางไกลนะครับ ไปอุบลไม่เคยไปจักเทียเนาะ ก็ถามนะ ใช้วิธีโทรศัพท์ ตั้ง GPS ก็บ่เป็นนะครับ ตะกี้สมัยตะกี้เนาะ ก็ถามเอาโทรถามกันแม่สุภาพนะครับ เป็นผู้ให้ข้อมูลว่าไปอยู่หันอยู่นี่อยู่หม่องหันหม่องนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็ไปจนถึงได้กราบองค์ปู่ตั้งแต่สมัย 2560 ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาก็ไปทราบว่าท่านไปอยู่ที่โคราชลำทะเมนชัยก็ตามไปอีกนะครับ ตามไปตลอด ทุกช่วงจังหวะที่ท่านมีการอบรมให้ความรู้ แล้วก็ไปร่วมงานตลอดนะครับ ต่อมาอีกก็เป็นจังหวัดบึงกาฬอำเภอศรีวิไลนะครับ ช่วงนั้นก็ได้ไปรับเอานามเบื้องบน นามเบื้องบนผมก็ได้ไปรับที่อำเภอศรีวิไลนะครับ ทั้งที่ไม่เคยไปขับรถขึ้นภูเขาเนาะ ขึ้นภูเขาสูงๆไหม แล้วรถผมดับเครื่องดับเลยนะครับ วันนั้นน่ะ ดับกลางภูเขาเลยไอ้ถนนมันงอมันหักศอกใช่ไหม ก็ไม่เคยขับรถขึ้นเขาเนาะ ไปได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไปได้ยังไงไปถึงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับ ข้ามภูข้ามเขาไปนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันก็บังเอิญจริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าไปข้ามเขาไปได้ยังไงนะครับ ก็ได้ไปรับนามเบื้องบนว่า Galaxy Effect ดาวเทียม City Princess ก็ได้ถ่ายรูปไว้นะครับ ในโทรศัพท์แต่ยังไม่เคยเปิดดู ก็ท่องเอานะครับ ท่องเอาในใจจำได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องจำชื่อตัวเองให้ได้ เพราะว่าเราจะต้องทำงานเพื่อช่วยเหลือมนุษย์นะครับ เป็นสิ่งที่เคยใฝ่ฝันว่าเฮ็ดจังไดประเทศไทยนี่จังสิเจริญรุ่งเรืองผมมาจังซี่ เพราะว่าสังคมเรามีแต่ความเอารัดเอาเปรียบกัน มีแต่ความยิ่งชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกันนะครับ โดยเฉพาะพวกข้าราชการนะครับ ก็ต้องชิงดีชิงเด่นเอาสองขั้นสามขั้น ก็เตะเขาโกเจ้าของมันเนาะบ่เคยว่าย่องผู้อื่นดีเทียมีแต่ย่องเจ้าของนะครับนิสัยข้าราชการเป็นอย่างนั้นนะครับ โดยเฉพาะข้าราชการครูเนาะอย่างอื่นก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอก แต่ว่าครูนี่เป็นซั่นอีหลีล่ะ <laughs> นะครับ ก็รู้สึกว่าเบื่ออยากจะออกจากราชการ แต่ก็ต้องทนเพราะว่าคุณพ่อได้สั่งไว้นะครับว่า มึงจะต้องเป็นครูเป็นเจ้าเป็นนาย เรียนมาแล้วก็ต้องทำงานเป็นเจ้าเป็นนายเพราะมันสิไปเฮ็ดนาเฮ็ดไร่แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดเคยเฮ็ดมาแต่น้อยอยู่นะครับ แต่ว่าก็บ่อยากเป็นชาวนาอยากเป็นครูคือพ่อสั่งไว้นะครับ ก็เลยได้ไปสอบเรียนครูนะครับ ก็เลยมาเป็นครูตลอดจนอายุเกษียณราชการปี 2561 นะครับ ก็มารับใช้องค์ปู่องค์ย่าและรับใช้มนุษย์ ของโลกเราเพื่อปฏิรูปโลกนะครับ ปฏิวัติโลกมนุษย์นะครับ อยากจะให้สังคมมนุษย์เป็นโลกศรีวิไล เป็นความใฝ่ฝันบัดนี้ความจริงได้เกิดขึ้นแล้วครับท่าน เราเป็นมนุษย์เป็นผู้นำของมนุษย์ที่ต้องนำพามนุษย์ เพื่อเข้าสู่ยุคศรีวิไลอย่างแท้จริงครับ ขออนุญาต กราบเรียนประวัติเพียงเล็กน้อยเท่านี้ครับองค์ปู่ย่าครับ
ครับ สาธุ